มออุบล มหาลัยอุบล
อ๋อไปมออุบลไปทางนี้ เอา1 นาทีพอ
แม่น้ำมูล
นี่แม่น้ำมูล
ถ่ายซะดูนะ
เห็นนี่ถ่ายวิดีโอไงเห็นอยู่แล้ว แม่น้ำมูล
นั่นเป็นสวนอาหารตั้งอยู่อย่างนั้นนะ
สวนอาหารนี่เขาตั้งมานานแล้วก็อยู่ได้นะ
อยู่เขาอยู่ของเขา
เขาก็อยู่ได้อะไม่เดือดไม่
แล้วก็มีพวกนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ใช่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 
เดอะมูนรีสอร์ทใช่ไหม ที่พักมั่งอะไรมั่ง ภูเขา ลังกา บัวเทิงบ้านบัวเทิงนี่
อุบลบ้านฉัน ป้ายไปไหน
ผาแต้ม
เหรออ๋อ
ผาแต้มเลี้ยวซ้าย
นี่สถานที่เก่านะเนี่ยนะ มาตรงนี้เขียวชอุ่มงามตาดี ขากลับเราก็ไลฟ์สดมาเลย
ก็ไหลไปเลยสิ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยว่าจะพาแวะแถวๆเนี่ยบ้านบัวเทิง
อืม
อิ่มถ้าได้
ชื่อ ชื่อออกชื่อออกทางโน้นเลยเนาะ
บ้านบัวเทิง
นี่วัด เออ
ชื่อไปทางโคราช
ใช่ ฉันเห็นแต่แถวโคราชเขาตั้งแบบนี้
เออ มะพร้าวอุ้ยมะพร้าว ขากลับต้องแวะ
อืมได้ได้
คนละแก้ว
ได้ได้
วันนี้กินโอ้มะม่วงอย่างดกเลยดู นี่ไงช่องเม็ก
ช่องเม็กอ๋อเราไปทางนี้ช่องเม็กไปทางนี้
ช่องเม็กเราตรง แต่ปากเซเห็นไหมเลี้ยวซ้ายเห็นไหม
เออ
ปากเซช่องเม็ก ไกลอยู่นะคุณจะไปกลับจริงๆถ้าได้จริงๆแต่ถ้าไม่ได้โรงเรียนในเมืองแต่ว่าชานๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ก็น่าจะโอเคแต่เรายังไม่ได้ไปหาให้เป็นจริง
ที่ คือไม่ต้องเอา
จังลักษณะ
ใช่เราไม่เอาที่มันแบบใครมา ต้องมาว่าเอาตัวเอาอย่าขายอันนู้นนะอย่าขายอันนี้นะอย่างนี้เราไม่เอา
เดี๋ยวคือ สิ้นปีนี้เนี่ยฉันจะตะเวนวันหยุดฉันตะเวนตั้งแต่เช้าเอา
ใช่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 
ให้มันห่างจากบ้านเราห่างจากในเมืองไม่เกิน20 โลอ่ะ
อืม
แค่นั้นแหละ
ฉันแค่อยากไปดูว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วลงทุนอะไรบ้างแล้วดูสถานที่แค่นั้นเอง
ใหม่ทั้งหมดฉันบอกคุณงี้นี่
ใช่ไหม
ทั้งหมดทุกอย่าง บ้านไม่ต้องเข้าไปดูฉันดูมาแล้วเก่าหมด
เบาๆเบาๆนี่รถอะไรขนไก่
รอ รอรอจังหวะเบรกใช่นู่นเห็นอยู่ข้างหน้า
อุ้ยมาที่นี่เขียวชอุ่มงามตา
มา
อุบลบ้านฉัน
เลยเวลายัง
ฮะ ไม่เลยไม่เป็นไรเอาเป็นคลิปยาว3 นาที3
ค่อยไปตัดเอา
นาทีไม่เอาเป็นคลิปยาว3 นาที เดี๋ยวขากลับค่อยไลฟ์สดมาเรื่อยๆเลยชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เป็นไร
อืม หาเวลาแซงนะ
ต้องตัดที่ทีแรกเราออกเพราะว่าตรงนั้นมันแรงเหลือเกิน ตรงนี้มันเขียวๆหน่อย
เขาจะได้รู้ว่าแรงก็มีไม่ใช่เขียวอย่างเดียว
<laughs>
ว่านี่เขียวชอุ่มไหมทางโค้งงาม
พูดไม่สุภาพอีกว่าบ้าไม่ได้
ตัดออก
ต้องไปตัดใหม่อีก ตรงนี้เขาดังไม่เขานี่เหมือนเจ้าจะหว่านข้าวเลยเนาะ
ห้วยซันใช่
คือทางนี้ภาพทางนี้มันอุดมสมบูรณ์ว่ะมันไม่แห้งแล้งเหมือนทางนู้นนะ
มันเป็นช่วงๆมั้ง
เออแต่ว่าต้นกล้วยเขาก็เริ่มตายแล้ว
เออเป็นช่วงๆน่าจะเป็นเขตอะไรป่ะ ลองอ่านดูนะ ทางขึ้นชันลงมาเนี่ย แล้วก็อยู่เนี่ยเขาก็ทำไร่ทำนาอย่างว่านะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ทำถนน
อุบลบ้านฉันแห้งแล้งเหลือเกินโอ้มีต้นอันนี้ด้วย
ใช่ มีหมดแล้วเลย
อืม
ทำอะไรสี่เลนหรือทำอะไร โอ้โรงงานอะไรทำโรงงาน
น่าจะขยายนะ
ทำโรงงานอะไรสักอย่าง
น่าจะ ธนชาติโทรมา